สวัสดีค่ะ Krunant.online นะคะ สอนทำ TikTok ค่ะ เตรียมตัวก่อนออกหน้ากล้องนะคะ เข้ามาที่รูปคนแล้วก็ กดปุ่มบวก แล้วก็คลิกที่รูปดินสอ จะมีเมนูให้เราแต่งหน้า นะคะ เราก็เลือกทั้งแต่งหน้า มีเมนูแต่งหน้ากับความงาม เลือกแต่งหน้า แล้วก็เลือกรูปร่างต่างๆ เลื่อนไปนะคะ เช่น สีแต่งหน้าถ้าเราอย่างผู้หญิงก็มีรูปภาพที่แต่งหน้าผู้ชายก็มีนะคะ เราก็เลือกค่ะ เลือกสีของเราสำเร็จรูปเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากแต่งเป็นส่วนๆ ก็เลือกไปค่ะ เลือกตามให้เหมาะสมว่า รูปภาพนี้เราพึงพอใจและเลื่อนไปมีหลายระดับนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ นี่คือการแต่งหน้า ของใน TikTok ในเมนู TikTok เขามีให้เราแต่งหน้าก่อนที่เราจะกดบันทึกนะคะ ที่เราจะอัดคลิปต่างๆนะคะ พอเราพอใจแล้วก็ บางทีก็ไปเลือกในรายละเอียดของความงามนะคะ อันนี้ ความงามก็จะมีดวงตา มีคางนะ มีที่ปัดแก้ม มีลูกตา นะคะ มีคาง ตาจะกลมโตยังไงก็ตกแต่งนะคะ ร่องแก้ม ปากนะคะ ปากเป็นรูปปากอย่างไรนะคะ แล้วก็มีที่ทาลิปสติกนะคะ สีปาก ก็เลือกตกแต่งเอานะคะ ก่อนออกหน้ากล้องนะคะ นี่ก็คือ เครื่องมือของ TikTok ที่ทำให้เราบางคนบอกเอ้ยยังไม่แต่งหน้าเลยไม่เป็นไรค่ะ ในนี้มีเครื่องมือแต่งหน้าให้นะคะ แม้กระทั่งสีฟันนะคะ สีของฟันก็อยากจะได้สีขาวขนาดไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เราพึงพอใจแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็กดบันทึก เราก็จะเริ่มทำคลิปแล้ว เรียกว่าเตรียมตัวก่อนออกหน้ากล้อง บางคนบอกว่าฉันไม่พร้อม ฉันยังไม่แต่งหน้า มีค่ะ TikTok ทำให้เราได้ สามารถแต่งใน TikTok ได้เลย เราไม่ต้องไปหากระเป๋าเครื่องสำอางเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูนันด้วยนะคะ